ทำไมแคลเซียมถึงจำเป็นสำหรับทุกช่วงอายุ ตั้งแต่เด็กจนถึงผู้สูงอายุ 99% ของแคลเซียมเป็นส่วนประกอบของกระดูกและฟัน และแคลเซียมคือสารอาหารจำเป็นในการสร้างความแข็งแรงของกระดูก เด็กไทยเตี้ยกว่าชาติอื่น เพราะดื่มนมน้อยกว่าอาเซียน และทั่วโลก 7 เท่า Build Your Bone วัยเด็กต้องการแคลเซียมและแร่ธาตุจากนม เพื่อการสร้างกระดูก เสริมความสูงและการเจริญเติบโตของร่างกาย Maximize Your Bone วัยผู้ใหญ่ต้องการแคลเซียมและแร่ธาตุเพื่อเพิ่มความหนาแน่นของมวลกระดูกให้แข็งแรงที่สุดก่อนจะเข้าสู่วัยสูงอายุ Save Your Bone วัยสูงอายุต้องการแคลเซียมเพื่อลดความเสี่ยงกระดูกบาง กระดูกพรุน ซึ่งคนไทยมีความเสี่ยงเป็นโรคกระดูกพรุนถึง 90% ไม่ว่าจะอยู่ในช่วงวัยไหน ร่างกายก็จำเป็นที่จะต้องรับการเสริมแคลเซียม เพื่อสุขภาพกระดูกที่แข็งแรง เสริมสารอาหารให้กระดูกมากกว่าแค่แคลเซียมด้วย Cal-Plex ที่ให้ทั้งแคลเซียมและแร่ธาตุจากนม เพื่อเสริมสร้างความแข็งแรงของร่างกายได้ทุกวัน